สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องสำหรับคนรักรถยนต์ที่ต้องการข้อมูลจริง รีวิวลึกและดีไซน์ใหม่ของรถรุ่นล่าสุดวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในรถ SportSedan ระดับซูเปอร์พรีเมียมที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง นั่นคือ สองพันยี่สิบหก BMW M5 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมความแรงสุดขั้วเทคโนโลยีสุดล้ำและความหรูหราในแบบที่ BMW M ใส่ใจทุกรายละเอียดการเปิดตัวของรุ่นนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากในวงการรถสปอร์ต เพราะเป็นครั้งแรกที่ BMW M5 ถูกพัฒนาให้ทั้งแรงดุดันและมีระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่สมดุลกับสมรรถนะระดับสูง BMW M5 ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งหมดตัวรถดูสปอร์ตทันสมัยไฟหน้าแบบใหม่บางเฉียบพร้อมกระจังหน้าแบบ M Kidney ที่ออกแบบให้ดุดันขึ้นฝากระโปรงช่วยเสริมความเป็นรถสปอร์ตระดับท็อป ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีสดสไตล์รถแข่ง เส้นสายรอบตัวรถเน้นความเฉียบคมและความปราดเปรียวทำให้รถดูมีพลังแม้ยังไม่สตาร์ทเครื่องก็ตาม ด้านท้ายของรถออกแบบให้กว้าง และมีท่อไอเสียสี่ท่อพร้อม diffuser ที่ช่วยเพิ่มแรงกด ทำให้ภาพรวมของดีไซน์เป็นการผสมกันอย่างลงตัวระหว่างความหรูและความแข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก BMW M5 ถูกออกแบบให้หรูระดับพรีเมียมแผงคอนโซลใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งแบบสปอร์ต M พร้อมการปรับไฟฟ้าหลายทิศทางรองรับสรีระของผู้ขับได้ดีหน้าจอคู่ขนาดใหญ่รองรับระบบปฏิบัติการใหม่ของ BMW ที่ออกแบบให้ใช้ง่ายลื่นไหลและตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้ขับสมัยใหม่ ระบบเสียงระดับ high-end ช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมขณะขับ และยังมีแสงไฟ ambient แบบปรับเองได้เพื่อเพิ่มบรรยากาศภายในรถให้สปอร์ตหรือหรูตามความชอบของผู้ใช้ ในเรื่องสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก BMW M5 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานพลังงานจากเครื่องยนต์เทอร์โบคู่และมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้พละกำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าทำให้การเร่งแซงเป็นเรื่องง่ายและตอบสนองได้ทันใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ M xDrive ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งหรือถนนเปียก โหมดการขับขี่ถูกปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานหลายรูปแบบ ทั้งการขับสบายในเมืองไปจนถึงโหมดสนามแข่งที่ปลดปล่อยพลังได้เต็มที่ ระบบกันสะเทือนปรับไฟฟ้าช่วยให้การขับนุ่มหนึบและควบคุมง่าย แม้ใช้ความเร็วสูงก็ตาม ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย M ห้า รุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยขับที่พัฒนาใหม่ทั้งหมด เช่นระบบควบคุมความปลอดภัยเชิงป้องกัน กล้องรอบคันการช่วยเลี้ยวอัตโนมัติและระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเทคโนโลยีทั้งหมดถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับสมรรถนะของตัวรถเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับ รวมถึงเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลรถ ควบคุมบางฟังก์ชันผ่านสมาร์ทโฟน และอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ได้ สองพันยี่สิบหก BMW M5 ไม่ได้เป็นเพียงซีดานหรูธรรมดา แต่เป็นรถสปอร์ตสมรรถนะสูงที่รวมทั้งความแรง ความหรูเทคโนโลยีและดีไซน์เข้าไว้ด้วยกันแบบครบเครื่อง คนที่ชอบรถสปอร์ตที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และต้องการพลังขั้นสุดแบบ M Series รุ่นนี้คือคำตอบ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ล่าสุด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป